สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ วันนี้อยู่ที่แคมปิ้งค่ะ นี่ค่ะ แคมปิ้งไม่ได้มีคนเยอะนะวันนี้เพราะว่าอากาศไม่ดี ฝนมันรินลงมาบ้างนิดหน่อย ก็เลยมารีวิวมาพูดให้ฟังว่าวันนี้เราอยู่แคมปิ้งเขาอยู่กันแบบไหนแล้วเขาก็อยู่แบบ นี่ค่ะ เพื่อนบ้าน เขากลับกันหมดแล้ว เขาก็มาอยู่กันแบบนี้เขาไม่หนาวนะ พอหน้าหนาวเขาก็เขาก็จะอยู่ข้างในก็เขาเป็นคนที่แบบเมืองหนาวเนาะเขาไม่หนาวเหมือนเรา ขนาดเรายังใส่ถุงเท้าอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเขาอยู่ข้างในวันนี้แดดไม่ร้อนเลย เมื่อวานร้อนมาก แต่วันนี้ไม่ร้อนแดดปกติค่ะ เราก็อยู่ของเราแบบนี้ เอาเดินมาหลังบ้านนี่ค่ะ พาเดินดูรอบๆบริเวณ แต่ว่าวันนี้เดินดูไม่ ไม่ได้ให้เดินดูเยอะนะวันนี้ เพราะว่าเดินไปไม่ไกลเราก็เดินมา ดูหลังบ้านของเรา เราก็มี นี่จะถึงแล้วบ้านของเรา นี่หลังบ้านที่เราปลูกอันนี้ไว้เดินมาดูต้น นี่ต้นสาระแหน่ที่เราใส่ลาบนะ ที่จริงเราปลูกเมื่อปีที่แล้วดูมันขึ้นมันไม่ตายนะคะ ถ้าถ้าหิมะมันลงมันก็ไม่ตาย เพราะว่าต้นสาระแหน่นี้มันทนมากรู้สึกทนผิดปกติ ต้นหอมเราก็ใส่หัวปักหัวไว้ดูสิ ดูแต่กะเพรานี่เราเพิ่งเอามาปลูกค่ะ เนี่ย ดอกไม้เราซื้อมาดูตายแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว หาดอกดาวเรืองไม่มี นี่ค่ะ สาระแหน่ไม่ตายทนมาก ต้นหอมก็เราปักหัวไว้มันก็ขึ้น ดูหลังบ้านของเราโน่นนี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ นี่มาดูพื้นบ้านตรงนี้ด้วยค่ะ เขาสะอาดมากนี่ เขาเป็นผู้ชายรักผู้ชายนะ นี่เขาจัดบ้านได้สวยมาก แต่เขาไม่อยู่ค่ะ เขาไปทำงาน เขามีรถบ้านของเขา ก็มีนี่ นี่บ้านเรา นี่บ้านเราค่ะ เรามานี่ นี่บ้านของเขา นี่ให้ดูบ้านของเขา เขาจัดได้สวยงามไหม นี่ก็จัดได้สวยงาม ก็มีน้ำตกด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เราจะพามาชมแคมปิ้งเขาอยู่กันแบบไหน นี่เขาเช่าอยู่เป็นปีเป็นถาวรเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ